วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา ปรับปรุงคุณภาพชีวิต สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เติมเต็มจินตนาการ และเปลี่ยนแปลงโลกให้น่าอยู่ขึ้น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาของเรานั้น จึงให้ความสำคัญและใส่ใจทุกรายละเอียด เราวางรากฐานการเรียนการสอน พัฒนาองค์ความรู้ สั่งสมประสบการณ์ และต่อยอดการเรียนรู้ของเหล่านิสิตนักศึกษา เพราะเราเชื่อมั่นในความสามารถของทุกคน เราจึงสร้างหลักสูตรวิชา จัดให้มีสภาพแวดล้อม ความสะดวกสบาย และการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อรองรับความตั้งใจและความฝันของทุกคน เพราะทุกการเติบโต คือความก้าวหน้า เป้าหมาย และความสำเร็จ เพื่อให้เหล่าต้นกล้าค้นพบคำตอบ ของความฝันของเส้นทางชีวิต และอนาคตของพวกเขาทุกคน เพราะพื้นที่แห่งนี้คือบ้านแห่งการเรียนรู้ บ้านแห่งความสำเร็จ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา